สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมชื่อนายวรเศรษฐ์นะครับ อายุปัจจุบัน ห้าสิบเก้า ปี ผมเป็นโรค นะครับ ผมเป็นโรคโรคหนึ่งครับที่ผู้ชายทุกคนต้องเป็นนะครับ อายุเริ่มเยอะแล้ว เริ่มมากขึ้นแล้ว ทุกทุกท่านหนีไม่พ้นครับกับโรคต่อมลูกหมากนะครับ การเป็นโรคต่อมลูกหมากเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ ทรมานนะครับ ฉี่ไม่สุด ฉี่ขัดนะครับ และสุดท้าย กลางคืนเวลานอนก็แทบจะไม่ได้นอนเลยนะครับ ผมเคย เป็นต่อมลูกหมากนะครับ กลางคืนลุกขึ้นมาฉี่ทุกชั่วโมงนะครับ คืนนึงเนี่ยลุกมาไม่ต่ำกว่า ห้าหก ครั้ง นะครับ สิ่งที่เราเกิดเกิดคืออะไรครับ ลุกขึ้นมาฉี่เกือบทั้งคืนนะครับ เราแทบไม่ได้พักผ่อนเลย ตื่นมาก็จะเกิดการเพลียนะครับ แต่ผมหายได้ด้วยครับ นี่ครับ โกลบอลพลัสนะครับโกลบอลพลัสผมรู้จักโกลบอลพลัสนี้จากมีบุคคลที่แนะนำมาให้ ให้ผมลองทานโกลบอลพลัสดู ยอมรับครับว่า โกลบอลพลัส เป็นสินค้าที่ช่วยเรื่องต่อมลูกหมากให้ดี นะครับ เราทานสินค้าตัวนี้แล้วนะครับ ทานให้ถึงโดสครับนะครับ เราเป็นมากทานมาก ผมผมทานเช้าสองกลางวันสองก่อนนอนสองนะครับ ทานหมดเลยครับวันละหกเม็ดครับ สิ่งที่ได้ครับหนึ่ง โรคต่อมลูกหมากของผม ดีขึ้นนะครับ จากสมัยก่อนฉี่กันวันต่อคืนเนี่ยห้าหกครั้ง แต่ทุกวันนี้ ผมฉี่ ผมจะลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ สองรอบ รอบหนึ่ง ประมาณตีสองตีสามและอีกรอบหนึ่งคือเช้าเลยนะครับ เราก็ได้นอนหลับพักผ่อนนะครับ ไม่ต้องตื่นมาลุกขึ้นขึ้นมาขับปัสสาวะตลอดนะครับ เป็นต่อมลูกหมากเนี่ย มันจะอั้นอั้นฉี่ไม่อยู่ครับ มันจะอั้นฉี่ไม่อยู่นะครับ กลางคืนนอนเนี่ยมันจะเหมือนกับบางทีเรานอนแล้วเราเกิดอยากอยากถ่ายปัสสาวะนะครับ เราอั้นไม่อยู่เราต้องลุกขึ้นมาฉี่ตลอดนะครับ แต่ทานโกลบอลพลัสตัวนี้แล้ว รับรองครับ ผมทานทดลองกับตัวผมเองแล้วนะครับ ได้ผลดีนะครับ ทุกวันนี้แทบลุกลุกขึ้นมาฉี่เลย แถมชั้นตื่นมาทุกเช้านะครับ ตื่นมาตอนเช้า ยังมีความสดชื่นนะครับ ยังมีความสดชื่น เพราะเด็กโกลบอลพลัสตรงนี้นะครับ มีแร่ธาตุวิตามิน ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนสังกะสี โพแทสเซียม แมกนีเซียม อะไรต่างๆ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ แร่ธาตุและวิตามินที่เราต้องการร่างกายต้องการนะครับ แต่เราทานตัวนี้เข้าไปนะครับ มันช่วยให้เราตื่นเช้ามารู้สึกสดชื่นนะครับ ร่างกายกระปรี้กระเปร่า เพราะฉะนั้นท่านชายทุกท่านครับ อย่า อย่าไว้วางใจนะครับ บอกเลยครับ ผู้ชายทุกท่านนะครับ อายุเริ่มมากขึ้นแล้ว เป็นต่อมลูกหมากทุกคนแน่นอน เพราะฉะนั้นเราทานก่อนนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ กับโกลบอลพลัสครับ อย่าลืมครับ